คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองเวลาเดินผ่านบ้านร้างไหมครับ สายตาของเจ้าของเดิมที่ยังคงหวงแหนพื้นที่ของตนไม่ไปไหน เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณลุงศักดิ์รปภครับ คุณลุงศักดิ์ได้เล่าประสบการณ์คืนแรกที่จำจนวันตายว่า ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลุงศักดิ์ตกงานกระทันหัน แก่จึงมารับจ้างเฝ้าบ้านเก่าทรงยุโรปหลังใหญ่ใกล้เขาวัง บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี สภาพทรุดโทรมมาก ต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นตัวบ้านสีขาวหม่น เจ้าของใหม่จ้างแกมาเฝ้าเพื่อกันขโมยและพวกติดยาเสพติด คืนแรกที่ลุงศักดิ์มาถึง บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ แม้แต่เสียงลิงเขาวังที่มักจะเจียวจ้าวก็เงียบกริบ ลุงศักดิ์ปูเสือนอนที่ระเบียงหน้าบ้าน เพราะข้างในเหม็นอับ แกจุดยากันยุงแล้วนั่งฟังวิทยุแก้เหงาไปเรื่อยๆ พอดึกสงัดลมเย็นๆพัดกรรโชกแรงจนหน้าต่างบ้านตีกระแทก บานหน้าต่างไม้ชั้นสองเปิดอ้าออกเองอย่างแรงไร้สาเหตุ ลุงศักดิ์ส่องไฟฉายขึ้นไปดู คิดว่าตัวล็อกคงหลุด แสงไฟส่องผ่านความมืดเข้าไปในห้องนอนใหญ่ชั้นบน แกเห็นเก้าอี้โยกไม้สักเก่าๆตั้งอยู่กลางห้องว่างเปล่า เก้าอี้นั้นกำลังโยกไหวไปมาอย่างแรงเหมือนมีคนนั่งขย่ม จังหวะการโยกสม่ำเสมอ และรุนแรงจนขาเก้าอี้ลอยจากพื้น ลุงศักดิ์ขนลุกซู่ รีบปิดไฟฉายแล้วพยายามไม่สนใจ แต่สายตาเจ้ากรรมเหลือบไปเห็นเงาคนยืนอยู่ที่ระเบียงนั้น เป็นหญิงชราผม